พี่โจนบ้างไว้ใจคุณหนาวได้ไงอ่ะจะไปรู้เหรอพ่อค้าบางทีก็มีอะไรเขาอาจจะหลอกก็ได้พี่
สิ่งที่ทำให้รู้สึกว่าไว้ใจก็คือ อันแรกก็คือผมฟังเรื่องราวที่เขา ไปช่วยชาวนา ซึ่งธรรมดาเนี่ยในชีวิตผมเนี่ยมัน มีน้อยคนมากที่จะเห็นพ่อค้าเข้ามาสนใจชีวิตชาวนา ฉะนั้น ผมรู้สึกว่าคนที่มาสนใจชาวนามันมีน้อยมาก ฉะนั้นแค่เห็นเนี่ยก็รู้สึกประทับใจ ก็รู้สึกว่าหลงอยาก ใช่ใช่หลงเชื่อง่ายมาก อันนี้ก็เลยคือถ้าทำอะไรได้ก็อยากสนับสนุนเต็มที่ อันนี้คือเรื่องแรก อันเรื่องที่สองก็คือ เห็น เขาเป็นคนธรรมะธรรมโมเป็น นักธุรกิจจริงแต่ว่า เวลาเขาไปนอนเนี่ยไปนอนที่วัดป่า นอนบนพื้นธรรมดา คนที่ทำธุรกิจขนาดนี้ธรรมดาก็จะต้องไปนอนในโรงแรมอยู่ที่สะดวกสบายมีอะไรแต่เนี่ยไปวัดป่าไปนอนบนพื้นธรรมดาผมก็รู้สึกว่าอันนี้ไม่ใช่ธรรมดา บ้าเหมือนกัน ก็เลยรู้สึกว่า มันมีอะไรที่พิเศษอยู่ในใจตรงนั้นน่าไว้วางใจอันนี้ก็อีกอันหนึ่งแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือตอนนี้ผมก็รู้สึกเหมือนอาจารย์ยักษ์มากว่า มันวิกฤตสุดขีดแล้วตอนเนี้ยถ้าใครทำอะไรเกี่ยวกับการพึ่งตนเองหรือการให้ชาวนายืนอยู่ได้เนี่ย ผมก็อยากจะช่วยทุกอย่างก็คืออยากจะร่วมมือทุกอย่าง